คุณผู้ชมคะใครๆก็ได้บิลค่าไฟรอบล่าสุดเดือนมีนาคมถึงกลางเมษายนอันนี้เรียกว่ารอบบิลมีนาคมนะคะคงถามกันไม่ต่างกันนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องเดิมใช้เท่าเดิมแล้วทำไมเรียกเก็บแพงขึ้นนะคะก็อารมณ์ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ
กี้บอกค่าไฟขึ้นมาสองพัน ปกติอ่ะเดือนที่แล้วอ่ะเจ็ดพันกว่าบาท ตอนนี้เป็นหมื่นกว่าบาท โทรมาเมื่อกี้เองบอกว่าค่าไฟขึ้นมาแล้วรัฐบาลเนี้ยเอาพูดตรงๆขึ้นมาสองพัน คือเปิดแอร์ใช่ แต่ก็ไม่ได้ว่าเปิดทุกวันนะ ไม่ได้ว่านั่งจ่ออยู่ทุกวันเรามาค้าขายบางทีอย่างเงี้ยอยู่บ้านก็แม่ก็ไม่ได้ค่อยเปิดดูดิ ก็ใช้แค่กลางคืนอย่างเงี้ย อืม
บอกอย่างเดียวไม่พอต้องโชว์หลักฐานด้วยนะคะแม่ค้าร้านผลไม้เนี่ยโชว์บิลค่าไฟผ่านโทรศัพท์มือถือให้กับคุณซีรีภักมลทีมข่าวของเราดูยืนยันเลยว่าเนี่ยค่าไฟล่าสุดหมื่นกว่าบาทเลยนะโอ้ยรู้สึกหนักใจจริงๆเลยนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นอารมณ์เดียวกันกับเจ้าของบ้านหลังหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีดิฉันขอยกตัวอย่างนะคะเดือนกุมภาพันธ์นะคะค่าไฟอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ถัดมา หนึ่งพันเก้าร้อย และเดือนล่าสุดนะคะ สองพันหกร้อย จากสามร้อยหน่วยเนี่ยกลายเป็นห้าร้อยหน่วยยังไงก็ต้องต่อสายไปหาการไฟฟ้านะคะเกิดอะไรขึ้นเบื้องต้นการไฟฟ้าเขาก็บอกว่าจะให้เรานึกย้อนไปก่อนนะคะว่าเอ๊ะเราใช้อะไรเปลืองที่สุดซึ่งเห็นจะเป็นเรื่องเครื่องปรับอากาศนั่นเองนะคะ เพราะว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยอากาศทั้งร้อนขึ้นฝุ่นพิษคลุมเมืองเวลาอยู่กลางแจ้งอยู่ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าไปในบ้านไปเปิดเครื่องปรับอากาศค่ะแล้วก็เปิดเครื่องฟอกอากาศด้วยส่วนต้นเดือนเมษายนเนี่ยถือว่าร้อนจัดไฟพีคเลยนะคะการไฟฟ้านครหลวงอธิบายเรื่องหน่วยไฟที่มันเพิ่มขึ้นว่าเครื่องทำความเย็นประเภทต่างๆเนี่ยจะกินไฟเพิ่มถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นแม้ว่าเราจะใช้เท่าเดิมทั้งจำนวนชิ้นแล้วก็ระยะเวลานะคะอย่างเครื่องปรับอากาศเนี่ยเห็นชัดว่าถ้าจะทำให้ความเย็นเนี่ยเท่ากับอุณหภูมิที่เรามาตั้งค่าเอาไว้คอมเพรสเซอร์เนี่ยจะต้องทำงานตลอดเลยค่ะไม่มีการตัดเลยเพราะฉะนั้นใช้ไฟตลอดใช้เวลาเท่าเดิมยังไงอัตราค่าใช้ไฟก็เพิ่มขึ้นค่ะ
ทุกหนึ่งองศาเนี่ยแอร์จะกินไฟขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนั้นการที่มันสู้อุณหภูมิทุกๆหนึ่งองศาเนี่ยก็แปลว่ามันจะกินไฟมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็แนะนำนะฮะสำหรับประชาชนที่ ที่เดือดร้อนเรื่องนี้เนี่ยในเมื่อเรารู้ว่าต้นเหตุเกิดจากเครื่องปรับอากาศ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีการทำยังไงก็ได้ที่ให้ทำให้เครื่องปรับอากาศเนี่ยทำงานให้ให้มีประสิทธิภาพ
ทีนี้ต้องถามนะคะล้างแอร์หรือยังตั้งอุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด องศาหรือ ยี่สิบหก องศาใช่ไหมแล้วก็ใช้พัดลมมาช่วยนะคะหรือเป็นแอร์ระบบอินเวอร์เตอร์ที่ประหยัดไฟกว่าแอร์รุ่นเก่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า อาจจะเย็นไม่ฉ่ำเท่ากับรุ่นเก่า แต่ว่าเบากระเป๋าค่าไฟมากกว่าแน่นอนนะคะ การไฟฟ้านครหลวงเขาก็แนะนำออกมาแบบนี้ แต่ตอนนี้บิลมันออกมาแล้วอะค่ะ ความเดือดร้อนมันมาแล้ว และเรื่องนี้ก็ถึงหูนายกรัฐมนตรีแล้วด้วยนะคะพลเอกประยุทธ์วันนี้ตอบคำถามนะคะว่าสาเหตุที่ค่าไฟฟ้าเนี่ยแพงเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะคะ ก็บอกว่ามีความซับซ้อนมีหลายปัจจัยนะคะ และรัฐบาลพยายามปรับรูปแบบด้วยการหาแหล่งพลังงานใหม่ พลังงานหมุนเวียนเพิ่มขึ้น รองรับการใช้พลังงานหลายด้านทั้งอุปโภคบริโภคสาธารณะรวมไปถึงภาคอุตสาหกรรมด้วย ยืนยันไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำค่ะ
ค่าพลังงานค่าแก๊สค่าน้ำมันก็วันนี้ลองดูที่ต่างประเทศเขาราคาเท่าไหร่กันตอนนี้ แต่อย่าไปเปรียบเทียบไอ้ที่คือมีแหล่งน้ำมันของเขาเองมีแก๊สของเราเองแก๊สของเขาเองเรายังต้องซื้อเขาเลย แก๊สในอ่าวไทยก็ลดลงทุกวันทุกวันเราก็ได้จากพม่าจาก มาเลเซียอะไรทำนองเนี้ยนะ ซึ่งมันก็มีค่าการตลาดนะมันไม่ได้มาถูกเป็นพิเศษเนี่ยไม่ได้เพียงแต่ว่าเราก็ไม่ไม่ขาดแคลนใช่ไหม เราก็ต้องเร่งหาพลังงานอื่นมาทดแทน
ถ้าถามหาตัวช่วยละมีไหมนะคะ มาตรการบรรเทาค่าไฟยังมีเหลืออยู่สำหรับบ้านที่อยู่อาศัยทั่วไปนะคะ รอบบิลหน้าหรือเดือนเมษายนเนี่ยจะเป็นรอบบิลสุดท้ายแล้วที่ผู้ใช้ไฟไม่เกิน สามร้อย หน่วยได้ส่วนลดนะคะ แต่จะขยายเวลาออกไปยืดเวลาออกไปหรือไม่ขึ้นอยู่กับกกต.ค่ะว่ารัฐบาลรักษาการสามารถอนุมัติได้ไหม แต่ที่ยังช่วยเหลือแน่ๆก็คือผู้มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ สิบสอง ล้านคนใช้ไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทได้รับการยกเว้นนะคะ หรือว่าคนที่เป็นมิเตอร์ ห้า แอมป์ใช้ไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยก็ได้รับการยกเว้นเช่นกันนะคะ ส่วนการช่วยเหลือที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการยกเว้นค่าไฟเนี่ยค่ะ เพราะว่าค่าพลังงานปีที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าแพงมากนะคะ แต่ว่าระยะต่อไปตัวแทนพรรคการเมืองหลายๆพรรคเขาเห็นไปในทางเดียวกันนะคะ บอกว่าอยากจะผลักดันโซล่าประชาชนผลิตไฟใช้เอง เหลือใช้ก็ขายให้การไฟฟ้าโดยที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะ แล้วก็ต่างก็เห็นว่าโรงไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่ที่รัฐต้องจ่ายค่าความพร้อมจ่าย หรือว่าจ่ายเงินให้ถึงแม้ว่าไม่ได้มีการเดินเครื่องผลิตไฟเนี่ยประมาณปีละ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทเนี่ยจะทำยังไงถึงจะจัดการได้นะคะ ทีนี้ตัวแทนพรรคการเมืองเขาเห็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณผู้ชมจะเลือกนโยบายพลังงานของพรรคไหน ดิฉันบอกเบื้องต้นเลยนะคะว่าค่อนข้างคล้ายคลึงกันนะคะ แต่ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมด้วยนะคะ คุณวิสาคุณเจษฎาคะ แต่ว่าตอนนี้มาดูตัวเราเองก่อนใช้ไฟมากต้องจ่ายมาก ถ้าเกิดว่าไม่หาวิธีที่จะลดการใช้ไฟนะคะ ก็คงต้องจ่ายออกไปก่อนค่ะ
ขอบคุณครับ คุณพิมพิมลครับ